สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรุจาภางานริบบิ้นนะคะ วันนี้ก็มาพบกับจาเช่นเดิมค่ะ กับวิธีพับเหรียญโปรยทาน แบบสวยทำง่ายนะคะ มือใหม่ก็ทำได้ค่ะ สามารถทำเป็นสต็อกเก็บไว้เก็บไว้ใช้ได้เลยนะคะ สามารถสร้างเป็นอาชีพได้เลยค่ะ ในส่วนของอุปกรณ์ก็มีไม้บรรทัดค่ะ กรรไกร แหนบ ตังเหรียญนะคะ วันนี้เราใช้ริบบิ้นนะคะ ตาละคังเนื้อทรายค่ะ ความยาวอยู่ที่ สี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ หรือคนที่ทำเก่งแล้วนะคะ จะปรับลงมาเหลือ สี่สิบ เซนติเมตรก็ได้ค่ะ จะจะเผื่อความยาวไว้นะคะ วันนี้เราใช้เบอร์สองค่ะ ทั้งสองด้านนะคะ เราจะตัดออกมาเป็นปลายแหลมค่ะ ลักษณะนี้นะคะ เพื่อง่ายต่อการสอดของเรานะคะ พับด้านใดด้านหนึ่งลงมานะคะ หากทุกคนพร้อมแล้วค่ะ พับด้านใดด้านหนึ่ง ด้านหนึ่งลงมา เก้าถึงสิบ เซนติเมตรนะคะ จับตรงรอยพับนะคะ เส้นแรกค่ะ จับขึ้นมาเลยนะคะ ต่อไปนะคะ สีแดงนี้นะคะ จับตรงรอยพับขึ้นมาคล้องเส้นที่หนึ่งไว้ค่ะ เส้นที่สาม จับตรงรอยพับค่ะ คล้องเส้นที่สองไว้นะคะ ก็สลับสีกันไปนะคะ เส้นที่สี่ สอดบนช่องด้านบนค่ะ ของเส้นที่หนึ่งนะ สอดออกมาแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ในช่องของเส้นที่สี่นี้นะ เราก็จะดึงเส้นที่สามรวบปลายหางเนี่ยนะคะ ขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ดึงให้กระชับเลย ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ในขั้นตอนนี้เรานำเหรียญมาวางเลยค่ะ ล็อกเหรียญนะคะ โดยพับบนลงมาล่างค่ะ พับขวาไปซ้าย พับล่างไปด้านบนค่ะ ซ้ายมือนะคะ สอดมาด้านบนขวานะ เสร็จแล้วเราก็กดบีบนะคะ เบาๆค่ะ แต่ให้กระชับนะคะ พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ สอดเก็บนะคะ บนสอดมาล่างค่ะ ขวาสอดไปซ้าย มองตามในภาพนะคะ ล่างสอดไปบนค่ะ ซ้ายสอดมาบนขวานะคะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับมาค่ะ ต่อไปนะคะ เริ่มที่เส้นนี้ค่ะ โค้งปลายริบบิ้นกลับลงมานะคะ เป็นรูปตัวยูค่ะ ปลายริบบิ้นจะมาสอดด้านข้างของฐานนะคะ ผิดนะคะ ขอโทษด้วยค่ะ โค้งปลายริบบิ้นนะคะ ไปด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็โค้งกลับมาค่ะ ปลายริบบิ้น โค้งกลับมาลักษณะนี้นะคะ สอดเข้าที่ด้านข้างของฐาน เส้นต่อไปค่ะ คือเส้นสีเขียวอ่อนนะคะ ม้วนไปด้านหลังค่ะ แล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้านี้อีกครั้งนะคะ ปลายริบบิ้นเราก็จะมาสอดเข้าด้านข้างของฐาน ตรงนี้เราก็จับกลีบเป็นลักษณะนี้ค่ะ ต่อไปเส้นที่สามค่ะ โค้งไปด้านหลังนะคะ แบบนี้นะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ ทำให้ช้าๆดูอีกหนึ่งรอบค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ เส้นสุดท้ายให้ดึงเส้นนี้ลงมาก่อนนะคะ เขาจะบังอยู่ค่ะ ต่อไปเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะดึงชายริบบิ้นนะคะ ให้กระชับเลย ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะมาทำเกสรที่อยู่ด้านในนะคะ ตรงนี้ค่ะ จับเส้นที่อยู่ใกล้ตัวเรานะคะขึ้นมาค่ะ เส้นที่สองนำมาทับด้านบนค่ะ เส้นที่สามนำมาทับด้านบนเส้นที่สอง เส้นที่สี่นำมาทับด้านบนเส้นที่สามนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ ต่อไปเราจะนำนิ้วโป้งนิ้วซ้ายนะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ มาจับตรงนี้นะคะ เราจะพันเขานะคะ พันปลายริบบิ้นนะคะ พันพันริบบิ้นค่ะ ม้วนเป็นเกสรค่ะ ที่อยู่ด้านในนี้นะคะ เป็นเกสรนะคะ ที่อยู่ข้างในนี้นะ ก็ค่อยๆพันค่ะ ซ้ายมือนะคะ นิ้วโป้งซ้ายมือแล้วก็ค่อยกดลงไปนะคะ กดปลายเกสรลงไปค่ะ กดฐานนี้ลงไปด้วยนะคะ เพื่อจะไม่ให้เขาเด้งออกเด้งออกนะคะ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้ว ต่อไปนะคะ เราปล่อยที่ปล่อยเส้นที่อยู่ด้านด้านนอกสุดนะคะ ออกไปค่ะ หนีบไว้นะคะ นิ้วนานิ้ว นางกับนิ้วก้อยซ้ายมือนะคะ หนีบไว้ทั้งสามเส้นค่ะ ต่อไปเราโค้งปลายริบบิ้นนะคะ เส้นแรกที่เราปล่อยออกไปค่ะ มาสอดเข้านะคะ ที่ใต้ฐานตรงนี้นะ ใต้ใต้ฐานสีเขียวตรงนี้นะ แต่ว่าหน้ากลีบดอกสีแดงค่ะ ปลายริบบิ้นจะโผล่มาด้านล่างตรงนี้นะ เราก็จะค่อยๆดึงมาค่ะ ต่อไปทำเส้นสีเขียวอ่อนตรงนี้นะคะ ก็มาสอดเข้าที่ใต้ ใต้นี้นะคะ ใต้ฐานของเส้นสีแดงนี้นะคะ สีแดงค่ะ เราก็จะมาสอดใต้เส้นสีเขียวนะคะ ปลายริบบิ้นจะโผล่ด้านล่างตรงนี้เลย เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ สอดใต้ ใต้ฐานนี้นะคะ เส้นสีแดงตรงนี้นะ ถ่ายริบบิ้นก็จะโผล่ด้านล่างค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ดึงให้กระชับค่ะ โป้งซ้ายมือเราก็ค่อยๆกดตรงนี้นะคะ กดไว้เบาๆค่ะ ต่อไปเราทำกลีบนี้นะคะ ก่อนที่เราจะทำกลีบชั้นต่อไปนะคะ เรามาตัด เศษริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ ตัดออกซะก่อนนะ โค้งปลายริบบิ้นแบบนี้นะคะ เริ่มต้นที่เส้นสีเขียว โค้งปลายริบบิ้นให้เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็มาสอดใต้ชั้นของสีแดงตัวนี้นะคะ ปลายริบบิ้นก็จะมาโผล่ด้านนี้ค่ะ ตรงกลางนี้นะคะ เส้นต่อไปค่ะ สีแดงนะคะ เราจะสอดในชั้นแรกนะคะ เราจะไม่สอด ชั้นที่สองนะคะ มันจะมีคู่กันค่ะ สีเขียวกับสีแดง เราสอดชั้นที่ ที่เป็นชั้นแรกเท่านั้นนะคะ ริบบิ้นเราก็จะได้โผล่อย่างนี้ แต่ถ้าเราสอดด้านใน เขาจะไม่โผล่มานะคะ เนี่ยค่ะ เราสอดด้าน ด้านนอกนะคะ สอดเส้นที่อยู่ด้านนอกนะคะ ปลายริบบิ้นก็จะมาโผล่ตรงนี้ค่ะ แต่ถ้าเราสอดชั้นที่สองที่เป็นอยู่ด้านในนะคะ ปลายริบบิ้นจะไม่โผล่ออกมานะ เพื่อนๆระวังด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็สอดแค่ชั้นนอกนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเราพลิกกลับมาด้านนี้นะคะ เพื่อนๆหลายคนนะคะ อาจจะทำเส้นที่ อาจจะทำเป็นฐานอีกหนึ่งชั้นนะคะ แต่ว่าสำหรับจานะคะ ลายนี้จาจะทำแค่นี้พอนะ เราจะไม่ต่อฐานออกไปนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้คลิปแรกนะคะของจา จาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้จาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้จาค่ะในการทำผลงานทั้งครั้งต่อไปนะคะ เพื่อนๆจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากจาก่อนใครเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จาก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ